สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ U S Citizen tutor for thai กับผมกันและน้องแตงโมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนั้น วันนี้น้องแตงโมมีคำถามที่ค้างคาใจมานานมากเลยค่ะพี่กัน
เชิญเลยครับแตงโม พี่พร้อมไขข้อสงสัยให้เต็มที่
คือหนูสงสัยมานานแล้วค่ะ ว่าทำไมการเมืองอเมริกาถึงมีแต่พรรคเดโมแครตกับริพับลิกันเป็นสองพรรคหลัก แล้วมันเริ่มมาได้ยังไงคะ หนูเคยลองหาอ่านแล้วมันงงๆอะค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับแตงโม เรื่องนี้ถ้าเล่าให้เข้าใจง่ายๆ เราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับ พรรคเดโมแครตเนี่ยถือเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงดำเนินงานอยู่ ก่อตั้งโดยแอนดรูว์แจ็กสันช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จริงๆ แล้วแนวคิดแรก ๆ ของเดโมแครตเนี่ยจะเน้นเรื่องอำนาจของรัฐบาลกลางที่จำกัด เสรีภาพของปัจเจก และสิทธิของประชาชนทั่วไปครับ
อ๋อ อ๋อ แล้วริพับลิกันล่ะคะ มาทีหลังใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ริพับลิกันเกิดมาทีหลังหน่อย ก่อตั้งขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยกลุ่มคนที่ต่อต้านการขยายตัวของระบบทาส และต้องการสร้างรัฐบาลกลางที่เข้มแข็ง เพื่อรักษาเอกภาพของชาติ ซึ่งตอนนั้นเอบราฮัมลินคอล์นก็เป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญของพรรคนี้ด้วยครับ
โห อับราฮัมลินคอล์นก็เป็นริพับลิกัน ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แล้วสัญลักษณ์ลากับช้างนี่มายังไงคะพี่กัน ใครเป็นคนคิดนะ
เรื่องสัญลักษณ์นี่ก็สนุกครับแตงโม ลาของพรรคเดโมแครตเนี่ยเริ่มต้นจากภาพล้อเลียนการหาเสียงของแอนดรูว์แจ็กสันในยุคแรก ๆ ที่ถูกฝ่ายตรงข้ามเรียกเขาว่าแจ็กสันลาโง่ Jackass แจ็กสันแต่แจ็กสันกลับชอบสัญลักษณ์นี้ และนำมาใช้เองอย่างไม่ถือสาทำให้ลากลายเป็นสัญลักษณ์ของเดโมแครตไปในที่สุดครับ
โอ้โห พลิกกลับมาใช้เองเลย เจ๋งจัง
ส่วนช้างของพรรคริพับลิกันเนี่ยเริ่มต้นจากภาพการ์ตูนล้อเลียนของทอมัสนาสนักวาดการ์ตูนการเมืองชื่อดังในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ครับ โดยเขาใช้ช้างเป็นตัวแทนของพรรคริพับลิกันที่ดูแข็งแกร่ง และไม่สามารถควบคุมได้ เพื่อสื่อถึงอำนาจของพรรคที่กำลังเติบโตในช่วงนั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เก๋มากเลยทั้งคู่ แล้วมันมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สองพรรคนี้มีแนวคิดต่างกันมากขึ้นไหมคะพี่กัน
แน่นอนครับแตงโม จุดเปลี่ยนสำคัญแรกเลยก็คือ สงครามกลางเมืองอเมริกาครับ
อ๋อ สงครามที่ลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตอนนั้นริพับลิกันที่นำโดยลินคอล์นเนี่ยสนับสนุนการเลิกทาสและรวมชาติ ในขณะที่เดโมแครตส่วนใหญ่โดยเฉพาะทางใต้ ยังคงยึดมั่นในระบบทาสและต้องการแยกตัวออกไป เหตุการณ์นี้ทำให้เส้นแบ่งทางอุดมการณ์ของทั้งสองพรรคชัดเจนขึ้นมากครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เปลี่ยนแนวคิดพรรคอย่างชัดเจน
มีอีกหลายครั้งเลยครับ แต่ที่สำคัญอีกครั้งคือช่วง The New Deal ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสามสิบ ครับ ตอนนั้นอเมริกาเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ ประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครต ได้ริเริ่มโครงการ The New Deal ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่รัฐบาลเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือประชาชน และฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
แล้วมันเปลี่ยนยังไงคะพี่กัน
โครงการนี้ทำให้พรรคเดโมแครตเปลี่ยนจากพรรคที่เน้นอำนาจรัฐบาลกลางที่จำกัด มาเป็นพรรคที่สนับสนุนบทบาทของรัฐบาลในการดูแลสวัสดิการสังคม และการควบคุมเศรษฐกิจมากขึ้น ส่วนริพับลิกันก็ยังคงยึดมั่นในหลักการตลาดเสรี และบทบาทรัฐบาลที่น้อยลงครับ
อ๋อ เริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ แนวคิดหลักๆ ของทั้งสองพรรคเป็นยังไงบ้างคะ
ในปัจจุบันนี้พรรคเดโมแครตโดยรวมจะสนับสนุนนโยบายที่เน้นการดูแลสวัสดิการสังคม การเข้าถึงการรักษาพยาบาล การศึกษา สิ่งแวดล้อม และสิทธิของชนกลุ่มน้อยครับ พวกเขามักจะเชื่อว่ารัฐบาลมีบทบาทสำคัญในการแก้ปัญหาสังคม และลดความเหลื่อมล้ำ
แล้วริพับลิกันล่ะคะพี่กัน
ริพับลิกันโดยทั่วไปจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี ลดภาษี ลดการควบคุมของภาครัฐ สนับสนุนสิทธิในการพกพาอาวุธปืน และยึดมั่นในค่านิยมแบบอนุรักษ์นิยมครับ พวกเขามักจะมองว่าการลดบทบาทของรัฐบาลจะช่วยส่งเสริมเสรีภาพส่วนบุคคล และเศรษฐกิจให้เติบโตได้ดีขึ้นครับ
โห ฟังดูแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะพี่กัน
ใช่ครับ ความแตกต่างนี้ทำให้เกิดการถกเถียงและนโยบายที่หลากหลาย ซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนี่แหละครับ
วันนี้หนูได้ความรู้เยอะเลยค่ะพี่กัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับแตงโม หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะเข้าใจที่มาและแนวคิดของสองภาคการเมืองหลักในสหรัฐมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมกันและน้องแตงโมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ